สวัสดีครับ วันนี้กลับมาอยู่กับนายป๊อปจากเด็กเดินเนื้อกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาทำ แกงพะแนงเนื้อนะครับ ส่วนประกอบก็มีดังนี้นะครับ น้ำพริกแกงพะแนงครับ เนื้อวัวครับวันนี้ผมใช้ส่วนน่องเป็นน่องลายขาหลังนะครับ แล้วก็จะมี กระเทียมขิงหอมแดงซอยละเอียดนะครับ อย่างละเท่าๆกันนะครับ หัวกะทิครับ ใบมะกรูดแล้วก็ลูกกระวานเทศนะครับ แล้วการปรุงรสผมก็จะใช้น้ำปลากับ เจ้า น้ำตาลปี๊บนิดหน่อยนะเพราะว่าแกงพะแนงเขาจะ ต้องมีติดหวานนิดหน่อยนะครับผมจะใช้เป็นน้ำตาลปี๊บนะครับ โอเคครับเดี๋ยวสักครู่มาดูวิธีการทำแล้วผมจะจัดการกับส่วนประกอบเหล่านี้ให้กลายเป็น แกงพะแนงเนื้อได้ยังไงนะครับติดตามกันเลยนะครับ ครับตอนนี้ผมก็เริ่มทำแกงพะแนงเนื้อแล้วนะครับ ก็เริ่มต้นด้วยการเอาเจ้าเนื้อน่องนะครับมาตุ๋นในหางกะทินะครับเพื่อให้เขานุ่มก่อนจะนำไปแกงกับเครื่องแกงทีนะครับผมจะตุ๋นทิ้งไว้อย่างเงี้ยประมาณสัก1 ชั่วโมงนะครับให้เนื้อเขาเปื่อยแล้วก็เดี๋ยว จะมาแกงกันต่อไปนะครับ ก็มาเริ่มลงมือทำกันต่อเลยนะเนื้อที่ผมเคี่ยวไว้ ก็เป็นอันว่า นุ่มดีแล้วนะครับ เริ่มต้นด้วยการใส่น้ำมันลงไปในกระทะนะครับแล้วก็ตามด้วย ขิงกระเทียมหอมแดงนะครับที่ซอยไว้นะครับเอาไปผัดให้หอมนะครับใช้ไฟอ่อนนะฮะค่อยๆผัดไปนะครับ เดี๋ยวผมจะผัดไปเรื่อยเดี๋ยวมาดูอีกทีนะครับ ครับตอนนี้ก็ กระเทียมก็เริ่มหอมจะตามด้วย เครื่องแกงเลยนะครับ เดี๋ยวจะผัดเครื่องแกงให้หอมเลยนะครับ ตอนนี้ก็ผัดไปสักครู่ครับเครื่องแกงก็หอมแล้วนะครับก็เดี๋ยวผมจะตามด้วย หัวกะทิแล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะผัดไปเรื่อยนะครับแล้วก็แต่พอแห้งก็จะเติมน้ำกะทิเข้าไปสัก2 ครั้งนะครับ ครับตอนนี้เครื่องแกงก็ เริ่มจะแห้งอีกแล้วนะครับก็จะเติมกะทิ เพิ่มขึ้นอีกนะครับ แล้วก็ผัดต่อไปนะครับ ให้กะทิกับเครื่องแกงเขา ส่งกลิ่นหอมมาเลยนะครับ ครับก็เครื่องแกงก็แห้งแล้วนะครับ จะเติมน้ำกะทิอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนี้กลิ่นหอมก็ เริ่ม ลอยมาเตะจมูกแล้วนะครับเครื่องแกงพอผัดนานๆเข้านี้ก็กลิ่นหอมก็ออกมาเลยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมจะผัดจนแห้งทีแล้วก็จะ ตามด้วยเนื้อและหางกะทิเลยนะครับ ครับตอนนี้ผมก็ผัดจนพริกเครื่องแกงก็แห้งไปอีกรอบแล้วนะครับผมจะเติม น้ำที่ใช้ตุ๋นเนื้อลงไปซึ่งเป็นน้ำ หางเป็นหางกะทินะครับ ในน้ำนี้ก็จะมีรสกลิ่นเนื้ออยู่นะครับ จะเพิ่มความหอมให้แกงเรานะครับ แล้วก็คนให้เข้ากันเลยนะครับ ตอนนี้น้ำแกงก็เดือดดีแล้วนะผมจะเริ่มปรุงรสนะครับเริ่มด้วย น้ำตาลปี๊บก่อนนะครับ เพราะว่าแกงพะแนงเนี่ยก็จะมี รสหวานอยู่ด้วยนะครับจะทำให้หวานก่อนนะครับ รสหวานก็ได้แล้วนะครับชิมแล้วก็โอเคแล้วก็ตามด้วย น้ำปลานะครับ โอเคครับอีกนิดนึง นี่ก็ <coughs> รสชาติของพะแนงก็ได้นะผมจะตามด้วยเนื้อเลยนะครับ กับน้ำที่เหลือนะครับ หลังจากที่ผมจะเคี่ยวต่อไปเรื่อยนะให้เนื้อเขาเปื่อยขึ้นมานะครับ ก็จะเป็นอันเสร็จเลยอันนี้ไม่ยากครับแกงพะแนง นะครับจะเคี่ยวไปเรื่อยๆด้วยไฟอ่อนนะครับ ครับตอนนี้ก็เคี่ยวมาสักพักแล้วเนื้อก็ใกล้จะเปื่อยผมจะเติมอีกอย่าง ลงไปนะสุดท้ายก็จะเป็น ใบมะกรูดนะครับเพื่อ เพิ่มความหอมให้กับ พะแนงของเราขึ้นไปอีกนะครับ นะครับจะปิดเราจะเคี่ยวต่อไปเรื่อยนะครับตอนนี้เนื้อยังไม่นุ่มเลยใช้เวลาสักแป๊บนึงนะครับ โอเคครับตอนนี้ พะแนงเนื้อเราก็ได้เคี่ยวจนเนื้อ นุ่มไปพอสมควรแล้วนะครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับเดี๋ยวไป จัดจานแล้วก็ชิมกันตามเคยนะครับ ส่วนหน้าตาสีสันก็สวยงามน่ากินเลยนะครับ ครับก็เสร็จไปแล้วนะครับสำหรับเมนู แกงพะแนงเนื้อนะครับ ก็เป็นเนื้อส่วน น่องลายนะครับ ก็ใช้เวลาตุ๋นเคี่ยวอยู่มาสักชั่วโมงกว่าเลยก็จะได้ที่นะครับ
ทุกคนปิดหน้ามา
หน้าตาออกมาก็
ฉันจัดการเองได้
น่าทานดีเหมือนกันนะครับ น้ำก็จะข้นๆคล้ายๆมัสมั่นนะครับ แกงแบบนี้จะไม่น้ำจะไม่เยอะนะครับ แค่คลุกคลิกคลุกคลิก เดี๋ยวลองชิมกันดูนะครับ ว่ารสชาติเขาเป็นยังไงบ้างครับ
โอเค ฉันไม่รู้ว่าทำเพราะอะไรอ่ะแต่ก็ทำไปแล้ว
ขออนุญาตนะครับยกชิ้นเลยครับ
พอดีเมื่อคืน ฉันรู้สึกไม่เป็นตัวเองแล้วก็มีบางอย่างวูบขึ้นมาโอเค
แล้วเราก็มาติดอยู่นี่อีกแล้ว
ฉันนึกว่าฉันจะเป็นเขา
โอเคครับ เหนียวนิดหน่อยนะครับเพราะว่า
ฉันอยากจะรู้สึกแบบนั้นอีกครั้ง
มันเป็นเอ็นนะครับ
เหมือน
หอมเลยครับ
ฉันทำอะไรก็ได้
หอมมัน
แต่ฉันดันมาเป็น นิ้วตีนแมว
จุดแข็งนักย่องเบาลุกกระเป๋าโจรงัดแงะ ตัวนี้ก็เจ๋งกว่าของฉัน จุดอ่อนเกสรดอกไม้
ตัวเล็กว่องไวและเป็นภูมิแพ้จริงๆก็เหมือนฉันในชีวิตจริง
สาบานเลยพวกถ้าเรารอดไปฉันจะฆ่าแกนะ ไม่อยากจะเชื่อเลยเธอตั้งใจกลับมาที่นี่
ฉันขอโทษ โอเคไหม ฉันขอโทษ
รสชาตินะครับก็
ใครครับ
มีความ <coughs> เค็มหวานเผ็ดนิดหน่อยนะครับเป็นประมาณกลมกล่อมถ้าเป็นธรรมชาติของแกง พะแนงนะครับก็จะไม่เผ็ดมากนะครับจะมีความหวานความเค็มแล้วก็มีเผ็ดนิดๆนะครับ ตามมา ทีนี้ส่วนตัวเนื้อเนี่ย ผมก็บอกตรงว่าอาจจะเคี่ยวใช้เวลาน้อยไปนิดนึงนะครับ ตัวเอ็นก็ยัง กรึบๆอยู่ก็ยังต้องออกลองเคี้ยวสักนิดนะครับ แต่อย่างอื่นถือว่าโอเคเลย นะฮะ ก็รสชาติอร่อยดีนะครับ สำหรับคลิปวันนี้แกงพะแนงเนื้อนะครับ ก็เดี๋ยวผมจบไปเพียงแค่นี้ก่อนจะได้จัดการที่เหลือต่อก็เป็น มื้อเย็นผมตามเคยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ